ก็สวัสดีทุกคนกันเลยนะผมวันนี้นะไปอยู่กันใน map Toilet Tower Defense นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาถือวิสาสะนะผมจัด tier list ตัวละครทุกตัวภายในเกมนะครับจริงๆนะครับผมผมเคยจัดไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะแต่ตอนนี้เนี่ยเกมก็ได้ทำการอัปเดตเนี่ยจนถึง episode ที่ หกสิบสองเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ได้ทำการมีตัวใหม่เข้ามานะครับผมก็เลยนะครับผมจะมาจัด tier list ใหม่ให้ท่านผู้ชมกันนะครับอ่ะเราไม่พูดมากอีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปที่ tier list กันเลยนะครับมาตอนนี้อยู่ใน tier list กันที่เรียบร้อยนะครับก็สลับระดับ common ถึงระดับ rare นะผมก็จะจัดไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับเพื่อประหยัดเวลาในการทำคลิปนะครับอ่ะก่อนเราจะไปเริ่มจากระดับ Epic กันนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายก่อนนะว่าทำไมผมถึงให้ Speaker Helicopter A นะครับก็สำหรับ Speaker Helicopter นะครับก็เป็นตัวยืนต้นเกมโหมด Hard นะครับ Medium นะแล้วก็อาจจะใช้โซโล่ระดับ Easy ได้ด้วยนะก็ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเนี่ยสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับถ้าไม่เชื่อเนี่ยลองไปดูคลิปก่อนๆผมได้นะก็คือเซตที่ผมไปลงโหมด Hard เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะใช้แบบ Speaker Helicopter ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหตุผลนะที่ผมให้เจ้า Speaker Helicopter ที่ rank A นะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกับระดับ Epic กันเลยนะครับผมสำหรับตัวแรกนะครับก็คือ Camera Helicopter นะก็ยังเป็น sub ดี พี เอส ที่ดีอยู่นะครับก็เอาไป A นะ Medic Cameraman ยังเป็นตัวที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับโหมด Nightmare นะก็ Hard ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะสำหรับโหมด Hard นะครับเอาไป S นะครับแล้วก็ต่อไปนะผม Camera Woman นะครับผมระดับ Epic นะก็สามารถใช้โซโล่ระดับ Medium ได้นะครับเอาไป B นะเช่นเดียวกันกับ Cameraman ไซส์ใหญ่นะก็สามารถใช้โซโล่ระดับ Medium ได้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ ที วี Man ไซส์ใหญ่นะครับผมก็ตัวนี้สามารถใช้โซโล่ระดับ Medium ได้เช่นกันแล้วก็สามารถเอาไปยืนแบบเคลียร์มอนตัวเล็กในระดับ Hard ได้ด้วยนะครับก็อันนี้ก็เอาไประดับ B นะครับอ่าแล้วก็ตอนนี้เนี่ย Epic ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ระดับ Legendary กันเลยนะครับผมสำหรับสองตัวแรกนะครับผมก็คือ Dark Speaker Man กับ Ninja Camera Man นะก็เอาไป S เลยนะครับสองตัวนี้นะครับมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับก็ผมให้ภาษีพอๆกันนะครับสำหรับสองตัวนี้นะต่อไปนะครับก็คือ Laser Cameraman Car นะครับผมก็เอาไป S นะครับผมเอาประมาณ S บวกไปนะครับผมก็คือระหว่าง S S กับ S นะครับตั้งแต่ผมไปจับเจ้า Mech มาเนี่ยผมก็มีใจให้เจ้า Mech มากกว่านะครับขอโทษด้วยนะเจ้า Laser Cameraman Car นะครับ <laughs> ยังโหดอยู่นะครับยังโหดอยู่นะก็ผมแค่ให้ S เฉยๆนะครับผม S บวกสิเออนะครับอ่ะโอเคต่อไปเจ้า Mech นะครับ Mech อันนี้ตัวสารพัดประโยชน์นะครับก็เขาเนี่ยดีทุกอย่างนะครับยกเว้นเขาเนี่ยยืนต้นเกมไม่ได้นะข้อดีของ Mech นะครับก็คือ อัพถูกนะครับ ตีไวนะครับผม แล้วก็สามารถโซโลบอลได้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ damage ดีด้วยนะ เอาไป เอส เอส เลยนะครับสำหรับเจ้า Mech นะ Secret Agent นะครับ ก็เอาไป A นะ คนไม่ค่อยใช้กันนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยถ้าแบบว่าเล่นกันหลายคนเนี่ย ตัวนี้จะช่วยเพื่อนได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นคนเดียวเนี่ย ตัวนี้มัน ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะสำหรับผมเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นนะถ้าเล่นคนเดียวนะครับ ก็ต่อไปนะผม Titan Speakerman นะ A เช่นกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยสาเหตุที่ผมให้ A นะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยไปไม่สุดสักทางนะ ยืนต้นเกมก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ late game เนี่ย ดี พี เอส มันก็ไม่สู้ตัวอื่นนะ ถ้าเทียบกับเจ้าเลเซอร์เจ้า Mech นะครับ ตัวนี้เนี่ยคือผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่เป็นตัว ดี พี เอส ที่ค่อนข้างที่จะด้อยเลยนะครับ อ่า ต่อไปนะผม Dancing Speaker Woman นะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่อัพถูกนะครับ damage ดีนะครับ แต่ข้อเสียของเขาเนี่ยก็มีข้อเสียใหญ่อยู่ สองสาม ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือวงแคบนะครับ แล้วก็ ตีช้านะ อันนี้เป็นข้อเสียใหญ่ๆของเขานะครับ ก็ผมให้ประมาณ A นะ ถึงจะมีประโยชน์ในเรื่องของการแบบ counter missile missile กลับไปนะครับ ก็ผมคิดว่ามันยังดีไม่พอนะครับ อ่า เอาไปประมาณนี้แล้วกันนะครับผม Titan ที วี Man นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ตัว เอ โอ อี ระดับ Legendary นะครับผม เพียงตัวเดียวในเกมนะครับ ที่ผมคิดว่า น่าจะดีที่สุดแล้วนะ ในระดับ Legendary นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ต่อไปเนี่ยเรามาระดับ Mythic กันแล้วนะครับ สำหรับระดับ Mythic นะครับผมตัวแรกนะ Titan Cinema Man นะครับ ก็ยังเป็นตัว เอ โอ อี ที่ดีอยู่นะครับ เอาไป S เลยนะครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยข้อเสียของเขาเนี่ยก็คืออัพแพงนะครับผมแค่นี้เลยนะครับ ตัวต่อไปนะผมอัปเกรด Titan Speaker Man นะครับ ตัวนี้นะครับผม damage เนี่ยอาจจะน้อยกว่า Mythic ตัวอื่นนะครับ แต่ว่า ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือเขาอัพถูกนั่นเองนะครับอ่าเอาไป S เช่นกันนะครับ ตัวต่อไปนะครับผมก็คืออัปเกรด Titan Cameraman หรือว่าพี่ใหญ่ของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะฮอตฮิตอยู่ในช่วงนี้เลยนะ ก็คือเอาไว้speedrun ในโหมด Nightmare ได้นะครับ ก็เอาไป S เลยนะครับผมสำหรับข้อดีของตัวนี้เนี่ยก็คือเขาเนี่ยมี เอ โอ อี ด้วยนะ เอ โอ อี ที่ตีติดไฟนะครับผมแล้วก็ เอ โอ อี ของเขาเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะ คือตีค่อนข้างแรงนะครับผมก็สมควรเป็น Mythic ที่ดีที่สุดนะครับผมณตอนนี้นะครับ ขอเรียงนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันในระดับ Exclusive กันเลยนะครับผมสำหรับระดับ Exclusive นะครับตัวแรกนะครับผม Speaker Spider นะครับก็เป็นตัวที่ถือว่าดีอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะครับ ก็ไปประมาณ A แล้วกันนะครับผม ผมก็จะให้ประมาณ A นะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเรียงนิดหน่อยนะครับ ปึ๊บโอเคนะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับผม Camera Spider นะครับตัวนี้ ก็เป็นตัวที่ ดี พี เอส ที่ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่าข้อเสียของเขานี่ก็คือเอ่ออัพค่อนข้างแพงนะครับ เอาไป S ละกันนะครับอ่าผมก็จะไม่ประเมินเขาต่ำไปแล้วก็สูงไปนะครับ ก็ S นี่น่าจะพอดีพอดีนะครับ ที วี Woman นะครับผม ที วี Woman ก็ใช้ได้นะครับ เอาไปประมาณ A นะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ Camera Repair Drone นะครับ เอาไป S นะครับ ขออนุญาตเรียงนิดหน่อยนะครับ Engineer Cameraman นะครับ ตัวนี้ เอส เอส แน่นอนนะครับผม Jetpack Cameraman นะครับ ตัวนี้ผมก็ให้ S บวกเหมือนเดิมนะ ก็คือระหว่าง เอส เอส กับ S นะครับ ก็คือ S บวกนั่นเองนะครับ อ่า โอเคนะครับผม แล้วก็ Scientist Cameraman นะครับ ก็ เอส เอส นะครับ Titan Cameraman นะครับผม ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ ก็เอาไป S เช่นกันนะครับ อ่า ผมให้ภาษีมันดีกว่า Camera Spider นิดหน่อยละกันนะครับ ต่อไป Spider ที วี นะ ส่วนตัวผมไม่มีตัวนี้นะครับ แล้วก็ไม่เคยได้แตะมันนะครับ แต่จากที่ผมไปดูรีวิวมาตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับผม โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ ก็เอาไป S เช่นกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดนิดนึงนะครับ ขออนุญาตดูแป๊บนึงนะ ว่าอันไหนมันลงตัวหรือยังนะ เดี๋ยวผมจะย้าย Titan ที วี Man มาข้างหน้าสักหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับ Toilet Tower Defense Tier List ของผมนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยผิดพลาดตรงไหนก็สามารถบอกได้นะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวแค่นี้ครับผม ขอบคุณทุกคนเข้ามาดูครับผม บ๊ายบายครับ